สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอเทคนิคสีน้ำให้ได้ชมกันค่ะส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์เทอดศักดิ์ ไชยกาลนะคะอาจารย์เทอดศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์เทอดศักดิ์จะเขียนภาพต้นไม้จากภาพถ่ายภาพนี้ภาพนี้เนี่ยอาจารย์ชอบตรงไหนคะถึงเลือกนำมาเขียน
ปกติส่วนตัวนี่ผมก็ชอบอ่าเขียนต้นไม้อยู่แล้ว อ่าและภาพนี้นี่จะมีเรื่องราวแสงเงาที่พาดผ่านต้นไม้แล้วก็ นำมาเล่นมาเขียนให้สนุกสนานได้นะครับผม
ค่ะคือภาพจะได้มีเรื่องราวในตัวของมันเองด้วย
ครับใช่ครับผม
อาจารย์เทอดศักดิ์ร่างภาพด้วยสีไม้เสร็จแล้วใช้พู่กันแบนระบายสีเหลืองเจือจางที่ระยะหลังแล้วระบายทับด้วยสีฟ้าและสีเขียวแบบเปียกบนเปียกจนทั่ว โดยเว้นบริเวณต้นไม้ที่ร่างไว้ แล้วหันไประบายพื้นล่างด้วยวิธีเดียวกันแต่ใช้สีที่เข้มขึ้นแล้วทิ้งให้กระดาษหมาด จากนั้นระบายต้นไม้ระยะกลางด้วยสีเขียวแบบเปียกบนแห้งแล้วทับซ้อนด้วยสีน้ำเงินโดยระบายเปิดช่องเล็กๆให้เห็นพื้นหลังก่อนแตะทับด้วยสีเข้มเน้นเงาในบางจุด
ลงลักษณะเปียกก่อนนะครับลักษณะชุ่มแล้วก็เน้นแสงเงารวมๆก็คือให้มันชุ่ม แล้วก็มาเก็บรายละเอียดทีหลังก็คือเป็นผิวเป็นรอยแตกรอยอะไรนี่มาเก็บทีหลัง นะครับ
จากนั้นระบายต้นไม้ระยะกลางด้วยสีเขียวแบบเปียกบนแห้งแล้วทับซ้อนด้วยสีน้ำเงินโดยระบายเปิดช่องเล็กๆให้เห็นพื้นหลังก่อนแตะทับด้วยสีเข้มเน้นเงาในบางจุด อาจารย์เทอดศักดิ์เตรียมสีพื้นระยะหลังด้วยการลงสีอ่อนแบบเปียกบนแห้งก่อนทับด้วยสีเข้มให้เนื้อสีผสานกันจนเป็นลักษณะของเงาไม้อีกต้นที่พาดทับลงมาพร้อมกับใช้สีเข้มวาดกิ่งก้านและเปลือกไม้เพิ่มเติมแบบแห้งบนแห้ง เช่นเดียวกับบริเวณกลางภาพก็ใช้วิธีเดียวกันแต่ใช้สีที่เข้มและข้นมากขึ้น จากนั้นระบายต้นไม้ใหญ่ในระยะหน้าโดยระบายสีชั้นแรกด้วยสีเหลืองเพราะเป็นส่วนที่ถูกแสงจัดก่อนทับด้วยสีเข้มหลายสีบริเวณเงาของต้นไม้ จากนั้นใช้พู่กันกลมแต่งเปลือกไม้ด้วยสีเข้มและอ่อนแบบแห้งบนแห้งอีกครั้ง
ก็คือใช้ลักษณะ สองอย่างก็คือใช้ แบบเปียกแตะแตะขีดขีดลงไปแล้วก็อีกอย่างก็คือใช้สีข้นๆแตะใส่พู่กันแล้วก็ถู ลงไปก็จะได้ผิวอีกแบบนะครับผม
สำหรับม้านั่งอาจารย์เทอดศักดิ์ระบายด้วยสีชมพูแบบเปียกบนแห้งแล้วค่อยๆทับซ้อนด้วยสีเข้มให้เป็นลักษณะของเงาต้นไม้ที่พาดลงมาบนม้านั่งก่อนระบายสีเข้มแบบเปียกบนแห้งเป็นเงาบนพื้นพร้อมกับเพิ่มน้ำหนักเงาม้านั่งอีกเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆใช้พู่กันพัดระบายสีน้ำเงินม่วงและเขียวทับซ้อนกันบริเวณเงาของต้นไม้แต่ละต้นโดยเน้นให้เงาที่พื้นมีสีและรูปร่างชัดเจนมากกว่าเงาที่พาดทับบนต้นไม้พร้อมกับแต่งเงาบริเวณอื่นอีกเล็กน้อยเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ก็ ส่วนมากด้านล่างนี่เงาจะชัดเจนเพราะว่าเป็นพื้นแบนนะครับ แสงจะตกลงมากระทบแล้วก็ค่อนข้างจะตัดกว่า ข้างบนนี่ ลำต้นนี่จะเฉียงแล้วก็จะพาดผ่านจะไม่ค่อยไม่ค่อยตัดมากเท่าข้างล่างนะครับ
อาจารย์เทิดศักดิ์คะเงาของต้นไม้สองต้นนี้นะคะเลือกใช้สีม่วงแล้วก็สีน้ำตาลทำไมถึงเลือกใช้สีไม่เหมือนกันทั้งๆที่เป็นวัตถุที่อยู่ใกล้ๆกัน
ข้อแรกนะครับก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ของผู้เขียนก็คือแล้วแต่จะดึงสีไหนมาใช้นะครับแล้วแต่อารมณ์แต่ละวัน
ค่ะ
ข้อสองก็คือเป็นเรื่องของ แสงสีในบรรยากาศนะครับก็คือในสีในบรรยากาศทั่วไปนี่จะมีสีมากมาย ผู้เขียนสามารถดึงมาใช้ได้ข้อสามนี่ก็คือเป็นเรื่องของจุดเด่น เป็นม้านั่งสีชมพูเพื่อว่าให้เข้ากับบรรยากาศของภาพส่วนรวมนะครับ
ค่ะก็เป็นทั้งเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินในขณะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของทฤษฎีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เทิดศักดิ์มากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จบทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ